ก็ในบทสุดท้ายนะคะของการเรียนเอ่อเรื่องเผยพระวจนะของการสร้างสาวกวันนี้เอมี่จะมาพูดถึงการฝึกหัดการเผยพระวจนะการเผยพระวจนะ เอ่อที่จริงในปี ปีแรกที่เอมี่ไปเรียนที่ บี เอส เอ็ม เอมี่ได้ไปอยู่กับ ศิษยาภิบาลที่จริงเขาก็เขาเรียกว่า pastor นะเป็นศิษยาภิบาลเป็นสบของกลุ่มซึ่งที่จริงคนเนี้ยฟรานเชสโกเป็นเป็นคนที่เขาวิ่ง กับการเผยพระวจนะแล้วคือเขาเป็นคนที่แบบ คือบางครั้งหลายคนพระเจ้าพูดกับเราไม่เหมือนกันเนาะบางคนจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง feeling เรื่องแบบความรู้สึกบางคนจะได้ยินบางคนจะแบบเป็นความรู้คืออยู่ดีพระเจ้าก็คือแบบเหมือนเหมือนเป็น information ใหม่ที่เราไม่รู้เลยแต่พระเจ้าให้ความรู้เข้ามาแล้วอีกอันนึงก็คือเป็น seer seer ก็คือเป็นการที่เขามองเห็นอะไรบางอย่างในฝ่ายวิญญาณแล้วฟรานเชสโกสบของเอมี่ปีหนึ่งเนี่ยเขาเป็นคนที่เขาเป็นคนที่มองเห็นใช่แล้วคือเพื่อนในหลายคนน่ะในกลุ่มอ่ะจะเป็นคนที่มองเห็นฝ่ายวิญญาณแล้วคือเขาจะเห็นทูตสวรรค์ในห้องเห็นอะไรเงี้ยแต่เอมไม่เคยมีประสบการณ์นะคะแต่ว่าเอมี่รู้สึกว่าการที่เอมี่ได้ไปอยู่ ใต้สิทธิอำนาจของคนที่มีการ ที่เขาวิ่งใน การเผยพระวจนะเนี่ย มันทำให้การเจิมของเขาอ่ะมันไหลเข้ามาในกลุ่ม แล้วที่จริงอ่ะปีนั้นอ่ะเป็นปีที่เป็นปีสุดท้ายที่สบคนนั้นเขาจะอยู่ปีหนึ่งไม่มีทั้งโรงเรียนไม่มีใครรู้แต่ว่าคนในกลุ่มเขาอ่ะเราไม่ได้คุยกันแต่เราก็รู้อยู่ดีมันเหมือนแบบคือมันมันเป็นความรู้ที่เข้ามาแล้วแล้วก็มันเป็น anointing หรือว่าเป็นการเจิมที่มันมันไหลอยู่ในมาในกลุ่ม ก็ใน บทนี้นะคะเอมี่อยากพูดถึงการฝึกหัดอันนี้เป็นเรื่อง practical เรื่องเรื่องการปฏิบัติเนาะว่าจะทำยังไง โอเค เอ่อ อย่างแรกเนี่ย ถ้าสมมุติเราต้องเราเรียนเผยพระวจนะมาแปดบทเนาะเราต้องเข้าใจว่าการเผยการฝึกหัดของประธานเนี่ยการที่เริ่ม step step out หรือว่าก้าวออกไปที่จะเผยพระวจนะเนี่ย มันไม่ใช่เพื่อควบคุมพระวิญญาณไม่ใช่แบบเราพูดอย่างนี้ แล้วพระวิญญาณจะมาตามเราโดยโดยเฉพาะเราเราเคยเคยแบบฟังบางคนใช่ไหมที่เผยพระวจนะแบบเนี่ย คุณอะ พระเจ้าบอกว่าคุณจะเป็นแฟนของฉันอะไรประมาณนี้อันนี้ไม่ใช่การเผยพระวจนะนะคะ อันนี้เป็นการควบคุมนะคะ แต่การฝึกหัดการเผยพระวจนะเนี่ยเป็นการที่เรา ยอมอยู่ใต้การทรงนำของพระเจ้าแล้วมันฝึกให้เราใช้ของประทานของเราเนี่ยเพื่อที่จะพัฒนาความสามารถของตัวเองที่จะไหลไปตามพระวิญญาณบริสุทธิ์เอมี่จะพูดคำว่าไหลหรือว่าคำว่าเคลื่อนเนี่ยบ่อยนิดนึงเพราะว่ามันเหมือนแบบลมมันพัดไปทางนึงพระวิญญาณไปทางนึงเราก็อยากไปทางนึงด้วย ในพันธสัญญาเดิมนะคะในหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเก้าข้อยี่สิบเนี่ย เรามีผู้เผยพระวจนะที่เรารู้จักเนาะจะเป็นซามูเอลเอลียากับเอลิชาที่เรารู้จักกันดีแล้วสามคนนี้เป็นคนที่มีสิทธิอำนาจในเรื่องการเผยพระวจนะ แล้วเขาจะมีคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า sons of prophets แต่ว่าที่จริงในพระคัมภีร์ภาษาไทยเนาะเขาจะพูดว่าเหล่าผู้เผยพระวจนะแต่ที่จริงอ่ะภาษาอังกฤษอ่ะมันจะแปลว่า บุตรของผู้เผยพระวจนะ ที่จริงเขาไม่ได้เป็นลูกของเขาจริงๆลูกของผู้เผยพระวจนะจริงๆแต่ว่าเขาเป็นคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่อยู่ภายใต้การสอนและคำแนะนำของสามคนก็คือซามูเอลเอลียาและเอลิชามันคล้ายๆเหมือนแบบเราเราเข้าไปอยู่โรงเรียนของเขา เอ่อเท่าที่เอมี่เข้าใจเนี่ยมันไม่ใช่แค่ไปโรงเรียนไปกลับแต่ว่าเขาไปใช้ชีวิตกินอยู่ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เอมี่รู้สึกว่าในใน โลกของแพทย์เนาะคือเขาจะมีหนึ่งอย่างเรียกว่า shadow ก็คือเราเป็นเงาของหมอคนนึง แล้วหมอคนนี้ทำอะไรเราก็จะเดินตาม นักศึกษาแพทย์เราจะเดินตามไม่ใช่เรา <laughs> เอ่อ แล้วก็เอมี่ก็คิดว่า Sons of Prophet เนี่ยคนกลุ่มกลุ่มนี้ก็ทำเช่นเดียวกันเพื่อที่เขาจะได้เรียนรู้จากผู้เผยพระวจนะที่เขามีประสบการณ์เขามีสิทธิอำนาจในเรื่องนี้อยู่แล้ว ถิ่นกำเนิดของคนกลุ่มกลุ่มนี้ เขาอยู่นายโยในเมืองรามาแล้วทุกครั้งเนี่ยที่ผู้เผยพระวจนะไปที่ไหนเนี่ยเขาจะเขาจะตามไปด้วยก็คือไปใช้ชีวิตกับเขาเลย แต่หนึ่งอย่างที่การเผยพระวจนะเนี่ยค่ะมันจะมันจะเกิดผล ก็คือ การที่ เราอยู่ในบรรยากาศแห่งความรักและเรามีวัฒนธรรมที่เราจะยอมต่อสิทธิอำนาจ สิทธิอำนาจที่เอมี่พูดถึงเนี่ยจะเป็นสิทธิอำนาจฝ่ายวิญญาณเนาะ แล้วที่เอมี่ ที่เท่าที่เอมี่เข้าใจเนี่ย มันอาจจะไม่ต้องเป็นคนที่อยู่ในโบสถ์ของเราหรือว่าอยู่ในเอ่อ ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เป็นหัวหน้าตลอดเวลาอันนี้เป็นตัวอย่างในพระคัมภีร์คือ Centurion คืออะไรแม่ ใช่นายร้อยใช่ไหมคะนายร้อยในพระคัมภีร์หนึ่งคนเนี่ยที่เขารู้ว่า เขาอะอยู่ใต้สิทธิอำนาจของซีซ่าแม้ว่าเขาไม่ปกติทุกวันเนี่ยเขาก็ไม่ได้เจอซีซ่าแต่ว่าเขาเขาเข้าใจเรื่องสิทธิอำนาจว่าโอเคแม้ว่าเขาไม่เจอคนเนี่ยตัวต่อตัวทุกวันแต่ว่าเขามี เขาจะยอมจำนนต่อสิทธิอำนาจของซีซ่า ถ้าสมมุติเราไม่ยอมจำนนต่อสิทธิอำนาจฝ่ายวิญญาณเนี่ย มันก็เหมือนเราสร้างตึกสูงๆแล้วไม่วางรากฐานเพราะว่าลมพัดมามันก็ล้มใช่ไหมคะ <laughs> ทีนี้การที่เราฝึกหัด การเผยพระวจนะเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ หนึ่งวันตื่นมาแล้วทำได้เลย มันเป็นการฝึกหัดมันเป็นการที่มันเหมือนเรารู้จักใครบางคนมากขึ้น อันนี้คือตัวอย่างในบ้านของเอมี่นะคะทุกคนถ้าสมมุติมีเราอยู่ในบ้านโดยเฉพาะเป็นครอบครัวเนาะ อันนี้ไม่รู้เป็นเอมี่คนเดียวหรือเปล่าแต่ว่าบางครั้งนี่เอมี่นอนอยู่ในห้องเอมี่นอนห้องห้องเอมี่มีห้องเอนอนคนเดียว ทีนี้ ในห้องเนี่ยตอนที่เอมี่นอนอยู่บนเตียงเนี่ยเอมี่ก็จะได้ยินคนที่อยู่นอกห้องว่าเขาทำอะไรกันอยู่ เอมี่จะรู้เลยว่าป๊าป๊าเป็นคนที่ปิดประตูแบบนี้แม่จะเป็นคนที่เดินแบบนี้แม้ว่าเอมี่ไม่ได้เห็นเขาแต่เอมี่รู้ว่า เขาอะ ลักษณะการเดินท่าทางของเขาวิธีการปิดประตูแม้ว่าประตูเสียงมันเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าการปิดประตูเนี่ย มันคนละเสียงอะ <laughs> เหมือนเราอยู่มาด้วยกันเราเราคุ้นเคยกันเรามีความสัมพันธ์กันอะเราจะรู้ว่าเสียงเนี้ยเป็นเสียงการปิดประตูของใคร <laughs> ทุกคนเคยมีประสบการณ์นี้ไหมคะ อยู่ที่บ้านเรารู้เนาะโดยเฉพาะแบบคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะรู้แล้วว่าลูกคนเนี้ย เดินลงส้นเท้ามานี่รู้เลยว่าใคร <laughs> โอเคในหนึ่งทิโมธีนะคะเปาโลได้ แนะนำให้ทิโมธีเนี่ยไปทำพันธกิจและสั่งสอนคน รอบข้างเขาเนี่ยที่ตามของประทานฝ่ายวิญญาณของเขาและเขาที่จะกล้าที่จะก้าวออกไปจาก comfort zone หรือว่าก้าวออกไปจากข้อจำกัดของตัวเอง สำหรับคนที่เคยออกกำลังกายมาก่อนเราสมมติเราไปวิ่งหรือไปว่ายน้ำหรือเอมี่เอเป็นคนเป็นนักเต้นเนาะถ้าเอไปเต้นเนี่ย เราจะเข้าใจว่าการที่สร้างกล้ามเนื้อเนี่ย เราต้องหนึ่งต้องอดทนและสองกล้ามเนื้อเนี่ยมันสามารถสร้างได้เมื่อมันเกิดการฉีกขาดขึ้นเพราะมันฉีกขาดขึ้นมันสามารถจะสร้างกล้ามเนื้อได้มากขึ้น มันก็จะมีการบาดเจ็บนิดหน่อย แล้วเพื่อ ที่จะสร้างกล้ามเนื้อมากขึ้นเนี่ยเราก็ต้องอดทน แต่ถ้าสมมติเราไปออกกำลังกายวันศุกร์งั้นเราตื่นมาวันเสาร์เนี่ยเราไม่ค่อยปวดเนี่ย เรารู้แล้วว่าสิ่งที่เราทำไปวันศุกร์เนี่ยมันไม่เต็มที่มันไม่เกินเกินขีดจำกัดของเราเราจะอยู่ที่เดิม ถ้าสมมุติเราอยู่เฉยๆเรารู้สึกว่าโอเค เราเผยวจนะเป็นเท่านี้เราก็ทำอยู่เท่านี้การ skill การเผยพระวจนะของเราเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นไปมันก็เราก็จะไม่โตขึ้นในฝ่ายนั้น เอมี่อยากหนุนใจทุกคนว่าเมื่อเมื่อกี้ใครเป็นพยานนะว่า เราต้องก้าวออกจากขีดจำกัดของตัวเองเราต้องก้าวออกจากสิ่งที่เราคุ้นเคยเพราะว่าที่จริงอ่ะการเผยพระวจนะหลายครั้ง มันไม่ใช่เป็นการที่คำหนุนใจกับการเผยพระวจนะไม่เหมือนกันเอางี้เพราะว่าคำหนุนใจอ่ะส่วนมากอ่ะเราจะใช้ ความรู้ที่เรามีในชีวิตของคนนั้นแล้วว่าโอเคคนนี้เขาอาจจะมีปัญหาอย่างนี้ แล้วเราก็ไปหนุนใจเขาแต่การเผยพระวจนะเนี่ยคือการที่พระเจ้าดลใจเราที่เราจะบอกถ้อยคำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะ Build up cheer up draw near ก็คือเสริมสร้างชูใจ แล้วก็ดึงคนนั้นเข้าใกล้หัวใจของพระองค์ อันนี้ก็เป็นหลักการเดียวกันนะคะ ของการที่เราจะ พัฒนาของประทานฝ่ายวิญญาณของเรา ที่เราจะเติบโตขึ้น เราจะไม่อยู่ที่เดิม ใช่ แล้วเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราโตขึ้นเนี่ย มันจะรู้สึกแบบใจจริงของเอมี่ บางครั้งเอมี่รู้สึกอึดอัดนะ เราแบบเฮ้ยเราไม่รู้เลยเลยอะ แต่ว่าการที่เรา เอาตัวเราเข้าไป อยู่ที่ที่เราไม่รู้เนี่ย เราต้องใช้ความเชื่อ แล้วการที่เราใช้ความเชื่อเนี่ย เราเรา รอที่พระเจ้าจะพูดจริงๆ อืม เอมี่ขอหนุนใจให้ทุกคนว่าวันเนี้ย เดี๋ยววันนี้เราจะมีกิจกรรมนิดนึงที่เอมี่จะให้ทุกคนก้าวคว้า ก้าวข้าม <laughs> ความสะดวกสบายของเราออกไปนิดนึงนะคะ โอเค แล้วการที่เราใช้ของประทานเนี่ย ในสองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อหก เขาบอกว่าเพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงขอเตือนความจำท่านว่าของประทานของพระเจ้าที่มีอยู่ในตัวท่านโดยผ่านทางการวางมือของข้าพเจ้านั้นจงทำให้รุ่งเรืองขึ้น อันนี้คืออาจารย์เปาโลพูดเนาะเขาเตือนทิโมธีไว้แต่ว่าถ้าสมมุติเราดูภาษาพระคัมภีร์คำนี้เนี่ยในภาษากรีกอ่ะมันจะแปลออกมาได้ว่าคำคำว่าจะทำให้รุ่งเรืองขึ้นเนี่ยมันแปลว่าจงเอาของประทานเนี่ย ของท่านโยนลงไปในไฟ พระธรรมข้อนี้ถ้าสมมุติเราต้องเข้าใจเนี่ยเราต้อง คือเขาจะมีบริบท มาให้เราในพระธรรมเอ่อข้อต่อไปก็คือสองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อเจ็ดก็คือ เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานใจขลาดกลัวแก่เราแต่ประทานใจที่ประกอบด้วยฤทธานุภาพความรักและการบังคับตนแก่เรา แล้วก็เมื่อเราได้ก้าวออกไปในความเชื่อเนี่ยค่ะ การที่เราก้าวออกไปในความความเชื่อเนี่ยเรามันบางครั้งอะ เราเรายืนเข้าไปในที่ที่เราแบบไม่รู้อะไรเลยอะ มันไม่มีคือเราเราไม่มี information ไม่มีอะไรเลยแต่ว่าอันนั้นอะมันเป็นการที่เราก้าวออกไปจากความกลัวของเรา แล้วความกลัวนั้นอะมันเหมือนสุนัขที่เฝ้ารออยู่ที่ ป้อมปราการแห่งความรุ่งเรืองของเราทุกครั้งที่เราเดินผ่านทุกครั้งที่เราพยายามจะเข้าไปมันก็จะขู่มันก็จะเห่าไล่ละแบบอย่าเข้ามานะ <laughs> แต่ คนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าสมมุติเราเห็นหมาหน้าประตูเนี่ยเรากลัวเราจะไม่เข้าไปแล้วเราจะไม่กล้าเสี่ยงเพราะว่าเรารู้สึกว่า เออแค่อุปสรรคเท่านี้มันยากเกินไปงั้นไม่เป็นไรแล้วก็เข้าประตูเดิมแล้วกัน อืม เอ่อ การที่เราไม่ใช้ ของประทานของเราไม่กล้าเสี่ยงของประทานของเราเนี่ย มันจะทำให้ของประทานของเรามันอ่อนแอลง เพราะว่ามันไม่ถูกการเจียระไนเอมี่รู้สึกว่าโบสถ์ของเราเนี่ยการที่เรามีแนวทางปฏิบัติแบบสิ่งที่เราเห็นได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมาก แล้ววันนี้เอมี่อยากมาแบ่งปันเนาะมีทั้งหมดหก หกอย่างหกข้อทุกคนรู้สึกว่าทุกคนมีมีที่มีในที่ชีทที่ปริ้นออกมาให้นะคะ เราตามไปด้วยกันแล้วกันเอมี่จะอธิบายแต่ละอันว่ามันคืออะไรและเอมี่อยากจะให้ตัวอย่างบางอัน โอเค แนวทางที่เราฝึกเผยพระวจนะได้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเริ่มบนเวทีมันไม่จำเป็นต้องเริ่มที่จะเผยพระวจนะให้แบบตรงเป๊ะให้แบบเบอร์เหมือนอาจารย์ลินซี่คอยหกหลักได้อย่างนี้ <laughs> คืออันนั้นอ่ะเขามี ประวัติศาสตร์กับพระเจ้ากว่าเขาจะมาถึงที่นั่นเขาก็ต้องเริ่มตั้งแต่เล็กๆมา ข้อแรกนะคะคือ เราลองเผยพระวจนะให้ตัวเอง พอเราตื่นมาเนี่ยให้เราอธิษฐานว่าพระเจ้าวันนี้ มีอะไรเกี่ยวกับวันนี้ไหมที่ พระเจ้าอยากให้มันที่มันจะเกิดขึ้นหรือว่าที่พระเจ้าจะตรัส แล้วสิ่งที่เราทำได้เนี่ยคือก็คือบันทึกรายละเอียดนั้นไว้เขียนไว้ในมือถือก็ได้ค่ะ ว่า อ่าที่ดีเทลที่พระเจ้าให้มาคืออะไร แล้วเมื่อจบวันนั้นน่ะให้เรากลับมาอ่านว่าที่เราเขียนไปเนี่ยมันมีมันมีอะไรบ้างที่มันมันตรง แล้วอันนี้มันจะเป็นการฝึกเล็กๆที่ การฝึกเผยวจนะสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้ทุกวันอืมอันนี้เป็นสิ่งที่ง่ายมากแล้วก็ที่จริงไม่มีผิดไม่มีถูกมันเป็นการที่เราเข้าใจเฉยๆว่าอ๋อพระเจ้าพูดกับเราแบบนี้ แต่พระเจ้าอาจจะไม่พูดกับคนอื่นแบบเหมือนเหมือนที่พระเจ้าพูดกับเราก็ได้ การที่เราเขียนลงไปเนี่ยค่ะมันทำให้เรากลับมาพิจารณาได้ว่าโอเค สิ่งนี้ที่เราเราที่เราได้ยินเนี่ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่บางอันที่มันผิดก็ไม่เป็นไร เราลองใหม่วันต่อไป อันนี้อันแรกนะคะอันที่สองคือฝึกหัดถ้อยคำประกอบไปด้วยความรู้ อันนี้คือที่เราเห็นเนี่ยก็คือบนบนเวทีบางคนเอ่อเอ๊ะไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ทำกันบ่อยหรือเปล่าแต่ว่า ทีมอธิษฐานเนาะก็คือจะให้ขึ้นมาอยู่ข้างหน้าแล้วก็ให้บอกเอ่อถ้อยคำประกอบไปด้วยความรู้เช่นแบบความเจ็บปวดในร่างกายโน่นนี่นั่นแต่ว่า สิ่งที่เราทำได้คือสมมติคนที่เก่งคือพี่โด แล้วก็ให้เราลองไปที่ร้านอาหารหรือว่าที่ที่เราแบบไปปกติก็ได้ค่ะ เราเริ่มต้นอธิษฐานเผื่อคนที่เป็นแคชเชียร์อ่ะ เป็นพนักงานแคชเชียร์ก็ได้คนไหนก็ได้ที่เป็นพนักงานที่เราไม่รู้จัก ให้เราเริ่มต้นขอพระเจ้าของของประทาน ถ้อยคำแห่งความรู้ต่อคนคนนั้นว่า พระเจ้าอยากบอกอะไรอยากอยากที่จะ ตัดอะไรกับเขาแต่ดีที่สุดคือเราไม่ต้องไปอธิษฐานต่อหน้าเขานะคะเขาน่าจะตกใจ <laughs> ให้เราอธิษฐานกับตัวเองว่าพระเจ้าแบบพระเจ้ามีดีเทลอะไรไหมที่พระเจ้าอยากบอกคนคนนี้แล้วก็ให้เราเขียนถ้อยคำที่ประกอบไปด้วยความรู้เนี่ยลงไปในมือถือในกระดาษของเล็กๆก็ได้ แล้ว ถ้าเรามีโอกาสเนี่ย แทนที่จะยื่นให้เขานะเราก็เหมือนไปสัมภาษณ์เขาไปพูดคุยกับเขาว่าสิ่งที่ เอ่อเราเขียนลงไปเนี่ยมีข้อมูลไหนถูกบ้าง เอมมี่อยากเน้นว่าที่จริงอันนี้มันเป็นการฝึกหัดของประทานของเราอันนี้มันไม่ใช่เวลาที่เราไปเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรทำพันธกิจกับคนอื่นอันนี้คือเป็นการฝึกหัดของตัวเองเท่านั้นแต่ว่ามันมีเวลาที่เราจะ ทำพันธกิจกับคนอื่นเนาะแต่ว่าแค่ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะฝึกหัดของประทานของตัวเองอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ คือให้เราเริ่มถามพระเจ้าว่าพระเจ้าคนคนนี้เขามีลูกกี่คนหรือว่าเขามีลูกไหมถ้าพระเจ้าตอบมาว่าเออรู้สึกว่าเขามีลูกสามคน เราเขียนลงไปแล้วอาจจะเริ่มไปถามเขาว่าเออไม่แน่ใจว่าแบบพี่แบบมีลูกหรือเปล่าคะ ถ้าเขาตอบว่าใช่เนี่ยเราก็ถามต่อก็ได้ว่าเอ้ยมีแบบสามคนหรือเปล่าอย่างนี้ ช่วงแรกๆอ่ะ ตอนที่เรา ฝึกเนี่ยมันจะรู้สึกแบบแปลกๆนิดนึงนะเพราะคนส่วนมากแบบรู้ได้ไงเป็นหมอดูหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ใช่แต่ว่าที่จริงเอมี่เคยเคยเจอนะที่มีคนกล้าถามว่าแบบรู้ได้ไงแบบเป็นหมอดูหรือเปล่าที่จริงอันเนี้ยก็เป็นทางลอดเข้าเข้าไปได้ว่าอ๋อเปล่าค่ะพระเจ้าคุยกับหนู อะไรอย่างนี้เขาก็จะเริ่มแบบ เอมี่ชอบทำมากเลย เอมี่อยากเน้นว่า เราอยากที่จะฝึกหัดของประทานของตัวเองให้แข็งแรง เพื่อที่จะเราสามารถทำพันธกิจกับคนอื่น หนึ่งหนึ่งคำที่เอมี่จะแบบติดกับเอมี่เสมอว่า พันธกิจของเราอ่ะมันไม่ใช่เป็นการทดลอง คนไม่ใช่เป็นการทดลองเราไม่ใช่แบบจะไปลองกับคนคนนั้นตลอดเวลาแบบเออพระเจ้าพูดกับเราถูกผิดแต่ว่าที่จริงอ่ะการที่เราทำพันธกิจกับใครบางคนเนี่ยเราอยากที่จะเทความรัก ของพระเจ้าให้กับเขา ไม่ใช่ให้เขาเป็นหนูทดลองอย่างเดียวว่าเราได้ยินเสียงพระเจ้าตรงหรือไม่ นะคะ โอเค ข้อที่สามค่ะข้อที่สามคือการที่เราจับคู่ เพื่อฝึกหัดการเผยพระวจนะ อันนี้เราสามารถฝึกหัดกับคนที่เราสนิทด้วยหรือว่าคนที่เราไว้ใจ เพื่อที่เราจะฝึกหัด คำแบบเผยพระวจนะ ในส่วนตัวของเอมี่เนี่ยเอมี่คิดว่าการเผยพระวจนะกับคนที่เรารู้จักอยู่แล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากกว่าการเผยพระวจนะที่คนที่เราไม่รู้จักเลยเพราะเรารู้ดีเทลกับเขาเยอะว่าแบบแล้วมันจะเป็นสิ่งอะไรที่พระเจ้าต้องไฮไลท์จริงๆมันถึงจะแตะใจคนนั้นจริงๆเนาะเพราะว่าถ้าสมมุติเราแบบเจอเขาแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงอาทิตย์ละเจ็ดวันอย่างเงี้ย เรารู้ว่าเขาทำอะไรเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาบ้างแต่ว่า การที่เราเผยพระวจนะกับคนที่เราสนิทหรือว่าการที่เราจับคู่เผยพระวจนะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันได้ฝึกหัดของเราได้ฝึกหัดได้เจียระไนเราจริงๆให้ เรา ที่จะจับคู่นะคะแล้วก็ผลัดกัน ถามพระเจ้าถึงถ้อยคำที่ประกอบไปด้วยความรู้ว่าพระเจ้าพระเจ้าอยากบอกอะไรกับคนนี้ แล้วหลังจากนั้นน่ะถ้าสมมติสองคนอธิษฐานแล้วเนาะอันนี้เป็นเป็นตัวอย่างถ้าสมมติสองคนอธิษฐานแล้วให้แบ่งปันกันแล้วให้สลับกันตอบสนองว่าสิ่งที่เราเผยพระวจนะไปเนี่ยมีอะไรที่ถูกบ้างมีอะไรที่ผิดบ้างใช่แต่คือการที่เรา เผยพระวจนะผิดเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเรามาเราเผยพระวจนะไม่ดีอันนั้นไม่ใช่มันเป็นเหมือนที่เราเข้าใจเสียงพระเจ้ามากขึ้นโอเคเสียงพระเจ้าเราได้ยินอย่างนี้มันเป็นแบบนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือการที่ เราจะเติบโตฝ่ายวิญญาณการที่เราจะเติบโตในของประทานนี้เนี่ย เราต้องตอบสนองด้วยความจริง เราไม่ต้องกลัวนะคะว่าเราจะบอกเขาว่าเออแบบคือสมมุติเขาแบบเผยพระวจนะมาอย่างหนึ่งอย่างเราก็แบบเออถูกถูกถูกหมดเลยแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกก็ได้เพราะว่าการที่เราตอบสนองไม่ไม่ตรงตาม ตามที่เรารู้สึกหรือว่าเป็นเป็นความจริงของเราเนี่ยมันทำให้ อีกคนนึงอาจจะเติบโตไม่เร็วพอใช่และการเติบโตเนี่ยเอ่อ การเขาเรียกว่าอะไรอะ ทั้งสองคน มันจะมีผลที่ดีที่สุดถ้าสมมติทั้งสองคน อยากที่จะเติบโต อืมอันนี้ถึงหนุนใจให้จับคู่กับคนที่เราไว้ใจหรือเพื่อนที่เราไว้ใจจริงๆอันที่สี่นะคะคือการอธิษฐานรักษาโรคหรือว่าใช้ถ้อยคำประกอบไปด้วยความรู้ ที่เป็นเกี่ยวกับการรักษาโรค เราสามารถใช้ สิ่งเนี้ยการเผยพระวจนะใช้ ถ้อยคำประกอบไปด้วยความรู้เนี่ย ใช้กับคนในกลุ่มได้ เราสามารถถามพระเจ้าได้ว่าแบบในห้องนี้มีมีใครไหมที่เป็นโรคอะไรบางอย่างหรือมีความเจ็บปวดอะไรในร่างกาย หลายครั้งเนี่ย ถ้อยถ้อยคำที่ประกอบไปด้วยความรู้ที่เกี่ยวกับ การรักษาโรคเนี่ยค่ะ คือเหมือนอาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ไหมที่หมอไก่ขึ้นมาบนเวทีแล้วหมอไก่รู้สึกปวดเข่าขึ้นมาแล้วคือที่จริงหมอไก่ก็ไม่มีปัญหาเข่าไม่เคยปวดมาก่อนไม่มีอะไรก่อนหน้านี้เลย เราสามารถที่จะใช้จุดจุดนั้นเนี่ยเป็นถ้อยคำที่ประกอบไปด้วยความรู้ได้ ถ้าสมมติเวลาที่เหมาะสมเราสามารถปลดปล่อยถ้อยคำนี้ได้แล้วอธิษฐานเผื่อเขา อันนี้เอมี่ที่จริงอันนี้เรื่องนี้เอมี่มีประสบการณ์ส่วนตัวในในปีที่ผ่านมามีมีบ่อยอยู่ เอมี่ขอให้ประสบเอ่อ จะเล่าให้ฟังละกันสักสองเรื่อง มีเรื่องแรกนะคะเอมี่ คือเด็ก บี เอส เอ็ม เนี่ยเขาเราต้องไป volunteer หรือว่าไปเป็นอาสาสมัครให้การประชุมหลายๆอย่างของที่โบสถ์แล้วคือเขาก็มีตลอดทั้งปีแล้วคือหนึ่งหนึ่งกลุ่มเนี่ยสมมติแบบเอมี่อยู่ในกลุ่ม เจ เอฟ เจ ทั้งกลุ่ม เจ เอฟ เจ เนี่ยก็ต้องไปรับใช้ที่นั่นตอนกลางคืนทีนี้ สิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือเราเป็นเราเป็นทีมอธิษฐาน แล้วก็พอเราขึ้นไปอยู่ทีมอธิษฐานเนี่ยเราคนที่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะสามารถถามอะไรเราก็ได้ขอ ขอเอ่อคำอธิษฐานจากอะไรก็ได้แต่มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ดีเขาก็เดินมาหาเอมี่ แล้วพอเขาเดินเดินขึ้นมาเนี่ยเอมี่รู้สึกว่าแบบคืออันนี้ไม่ใช่ความรู้สึกของเอมี่ที่จริงเอมี่เป็นคนที่รู้สึกไวในฝ่ายวิญญาณแต่ว่าพอเขาเดินเข้ามาเนี่ย เหมือน ความ เหมือนพระเจ้าบอกคือมันมันอยู่ดีความรู้ความเข้าใจมันก็เข้ามาอยู่ในหัวว่าเขาเป็นคนที่เจ็บไหล่ และคือสิ่งที่เอมี่ทำเอมี่ไม่ได้แบบ คุณเจ็บไหล่หรือเปล่ามาถึงนี้เอมี่ถามเขาก่อนว่าอ๋อมาชื่ออะไรคะแบบมาจากที่ไหนแล้วรู้จักโบสถ์นี้ได้ยังไงรู้จักการประชุมนี้ได้ยังไงแล้วเราก็ถามว่าวันนี้มีอะไรอยากที่ที่อยากจะอธิษฐานเผื่อไหมมีความเจ็บปวดในร่างกายอันไหนไหม ก็ตามนั้นค่ะปวดไหล่แล้วเขาบอกว่าเขาปวดไหล่อย่างเงี้ยมาหลายสิบปีแล้วเขาไม่สามารถที่ยกแขนยกมือขึ้นอย่างนี้ได้ เอมี่ก็เลยโอเคอธิษฐาน ก่อนที่เอมี่จะอธิษฐานเนี่ยเอมี่จะถามเขาว่า หนึ่งถึงสิบเจ็บมากขนาดไหน ส่วนมากก็คือเขาก็จะบอกนะว่าเจ็บมากขนาดไหนบางคนก็แปดบางคนก็นิดๆหน่อยๆแต่วันนั้นน่ะผู้ชายคนนั้นรู้สึกว่าเขาบอกประมาณเจ็ด เอมี่ก็เลยโอเคเรามาอธิษฐานกันเพราะเอมี่เชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยเป็น เป็นเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐเป็นคนที่เป็นเป็นหมอที่ดีและพระเจ้าอยากรักษา ผู้ชายคนนี้ในวันนี้เอมี่ก็เลยวางมือเอมี่ขออนุญาตเขาก่อนแล้วก็วางมือ อธิษฐานเผื่อเขา แล้วอธิษฐานเผื่อครั้งแรก ความเจ็บปวดของเขาจากเจ็ดเนี่ยมันลดลงมาเหลือสองเอมี่ก็เลยโอเคเดี๋ยวอธิษฐานอีกหนึ่งรอบเพราะว่า พระเจ้าก็ไม่ limit รอบเดียวไม่เห็นเขาบอกที่ไหนว่า limit รอบเดียวเนาะก็อธิษฐานอธิษฐานอีกรอบนึงแล้วภายในสองรอบเนี่ยเขาก็หายแล้วคือเหมือนแบบเขาก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเขาก็เหมือนชีวิตของเขาเขามีความเชื่อสูงอะว่าแบบเออยังไงก็หายแต่ว่าวันนั้นน่ะเอมี่อธิษฐานเผื่อเขาแล้ว อยู่ดีเขาก็ยกแขนขึ้นได้แล้วเขาก็โอเค thank you แล้วเขาก็กลับบ้านไปเลยเอมี่ก็เลยโอเคขอบคุณพระเจ้า แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งตอนที่เอมี่ไป mission trip นะคะ mission trip ไปที่นิวยอร์ก เอมี่นั่งคุยกับ พ่อของเด็กคนนึงแล้วก็เขาเอาเพื่อนมา แล้วคือคุยเรื่องสัมเพเหระคือเหมือนแบบมาที่นี่ได้ยังไงลูกแบบมีกี่คนนู่นนี่นั่นแล้วอยู่ดีๆอ่ะ เอมี่ก็มีความรู้สึกแบบเจ็บ เจ็บคอขึ้นมาไม่ใช่เจ็บคอตรงนี้นะเจ็บเจ็บกล้ามเนื้อที่คอเอมี่ก็เลยคือไม่เคยมีความรู้สึกนี้เลยแบบพระเจ้าไม่เคยพูดด้วยกับความเจ็บปวดในร่างกาย อยู่ดีก็คือปวดจี๊ดขึ้นมาเอมี่ก็เลยฮะแปลกเอมี่ก็เลย หันไปถามเพื่อนของพ่อคนนี้ว่าเขาปวดคอหรือเปล่า แล้วคือเหมือนแบบที่จริงเขาก็เหมือนเขาปวดแต่เขาก็ไม่ค่อยรู้อ่ะเขาก็แบบลองดูเขาก็เออที่จริงอ่ะปวดเอก็บอกโอเคงั้นเอมี่ขออธิษฐานเผื่อละกันเอมี่ก็เลยวางมือบน เอ่อที่หลังคอของเขาเนาะ แล้วก็อธิษฐานแล้วคือเขาก็โอเคหายแล้ว คือเอมี่รู้สึกว่าการที่พระเจ้ารักษาคนเนี่ย มันเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าอยู่แล้วและคือมันเป็นสิ่งที่ง่าย ใช่อันนี้คือตัวอย่างของการอธิษฐานรักษาโรคโดยการใช้ถ้อยคำที่ประกอบไปด้วยความรู้นะคะ อันที่ห้าคือการที่เราเผยพระวจนะเป็นกลุ่ม ก็คือเราฝึกเป็นเป็นกลุ่มที่จริงใน เจ เอฟ เจ เราเคยทำให้เราเลือกสมาชิกหนึ่งคนในกลุ่มแล้วให้เราเผยพระวจนะกับคนคนนั้นแล้วก็ในระหว่างที่คนในกลุ่มเนี่ย เผยพระวจนะต่อคนคนนั้นเนี่ยให้มีหนึ่งคนที่จะช่วยจด detail ว่ามีอะไรบ้างเพราะว่าบางครั้งอ่ะการที่หลายคนเผยพระวจนะให้คนเดียว detail มันเยอะแล้วมันจำไม่ได้ให้มีคนช่วยจด แล้วพอทุกคนเผยพระวจนะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาดูกันว่าให้คนคนที่ถูกเผยพระวจนะตอบสนองว่าสิ่งที่เขาถูกเผยพระวจนะไปเนี่ยมีอะไรบ้างที่มันตรงกับชีวิตของเขาบางอย่างเนี่ยการเผยพระวจนะค่ะ มัน มันอาจจะไม่ใช่เป็น information ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันอาจจะเป็นบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตอันนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่รู้หรือว่าเป็นสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วแต่ว่าบางครั้งเนี่ยพระเจ้าอ่ะใช้ถ้อยคำของเราที่จะเผยพระวจนะเกี่ยวกับ เรื่องอดีตเนี่ยเพราะว่าในในความคิดของเอมี่เนี่ยเท่าที่เอมี่เชื่อนะคะคือเป็นการที่พระเจ้าอ่ะจะไถ่อะไรบางอย่างในเรื่องของเรื่องนั้น แล้วให้คนคนนั้นเนี่ยตอบสนองว่าคำเผยพระวจนะหรือถ้อยคำข้อมูลต่างๆที่คนในกลุ่มให้เนี่ย มันแม่นยำขนาดไหน ที่จริงอันเนี้ยเป็นเอมี่รู้สึกว่าเป็นเป็นการฝึกเผยพระวจนะที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดเพราะว่า ทุกคนได้ feedback หมดเลยใช่แล้วมันเร็ว เร็วที่สุดแต่ก็ไม่เร็วมาก อันสุดท้ายนะคะคืออธิษฐานวิงวอนเผยพระวจนะให้เรา ฝึกหัดการอธิษฐานวิงวอนเผยพระวจนะได้ แล้วหลายครั้งเนี่ยมันเริ่มต้นในการอธิษฐาน มีใครที่นี่ไหมคะแบบบางวันที่เราเฝ้าเดี่ยวเนี่ย เราอธิษฐานเผื่อเราอธิษฐานแบบตามเฝ้าเดี่ยวบ้างแบบอธิษฐานตามจิตใจของเราบ้างแต่อยู่ดีอ่ะพระเจ้าก็ ให้แบบภาพคนคนหนึ่งเข้ามาในหัวเราหรือว่าพระเจ้าแบบ remind เราว่าเออคนนี้นะแล้วเราก็แบบโอ้ไม่เห็นเจอคนนี้มาตั้งนานแล้วทำไมพระเจ้าถึงแบบ บอกว่าให้แบบอธิษฐานเผื่อคนนี้เราเคยมีประสบการณ์นี้ไหมคะ เราเคยมีใช่ไหมอืม แล้วเอมี่ก็เชื่อว่าอันนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าแบบกำลังแบบไม่ใช่เตือนใจแต่พระเจ้าแบบเออพระเจ้ากำลังคุยกับเรากับ ต่อในในขณะที่เรา อธิษฐานกับพระองค์ใช่ แล้วสิ่งที่เราทำได้เนี่ยคือให้เราขอพระเจ้าว่าให้เรามีโอกาสที่เราจะอธิษฐานเผื่อคนเนี่ยในชีวิตจริง แล้วที่จริงเนี่ย ทุกคนเรามันจะประหลาดใจมากนะที่พระเจ้าเนี่ยเอมี่รู้สึกว่าพระเจ้าเนี่ยทำให้เราคิดถึงใครบางคน ที่เราไม่ได้เจอนานแล้วหรือว่าเรา เออที่เราไม่เจอนานแล้วเนี่ย เราอาจจะมีโอกาสที่เราจะอธิษฐานเผื่อเขาเป็นชีวิตส่วนตัวในตัวจริงก็ได้เพราะว่าถ้าเราไม่ขอบางครั้ง เหมือนเราก็ไม่ได้อะคือเอมี่รู้สึกว่าหัวใจของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าอยากแบบเออขอสิพระเจ้าให้ได้หมดแต่ขออืม ก็ในการฝึกหัดนะคะ แนวทางฝึกหัดการเผยพระวจนะเนี่ยมีหลายแบบมันเริ่มตั้งแต่แบบแรกที่เอมี่เล่าให้ฟังคือกับตัวเอง จนมันเป็นสเกลที่เล็กเนาะแล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ